วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ แล้วมันจะเป็นอะไรไม่รู้ มา เริ่มกันเลย เราจะเล่นแบบอะไรดีเดี๋ยว DOORS แล้วกัน
ไปเติมไปเติม
DOORS เล่นโหมด DOORS นะครับ
แม่ตัวขายหน้ามือเสียทุ่งกันเลย
เป็นไง
เยอะให้
ไปดู เริ่มแล้ว ตื่นเต้นจัง จะได้เล่นเกม DOORS แล้วเว้ย มา ตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมจะเข้าคนหนึ่งก่อน คือแหลกนิดนึงนะ ไป Loading มั้ง loading ก่อน ผมเข้าใจแล้ว loading กำลังโหลด หรือว่า loading โหลดเด้งโหลดดัง มา โอ้ย ตาย What โอเค ฟื้นขึ้นมาใหม่ กูตายเมื่อกี้ ผมกลายเป็นชีส
เอาผักสมมาตักกันเนอะ ไอ้ยีปัดอะ
อร่อย
เออ ลุงปัดเบยนะบ้านนะ
ขอเก็บเงินฟรีๆ ก่อนละกัน
รู้มาเลยเดี๋ยว
มา แล้วก็ปิด แล้วก็อันนี้นะครับ มันก็จะก้มแล้วนะ เอากุญแจก่อน มา ได้กุญแจละ แล้วก็เอาไปไข เพียงแค่นี้ก็ได้แล้ว เนี่ย เอากุญแจมา รัชมาหรือเปล่ากับมาฮู้เนอ โอ้โห ดูสิ มันดีแค่ไหน ไป รัช ไม่รู้ว่ารัชมาหรือเปล่านะ ไม่ใช่นี่หว่า โอ้ย แหลก โอ้ย เจ็บ ซ้าย อุ้ย เดี๋ยว นี่ไง เจ็บเลย เลือดจะตายแล้ว ไป จะตายแล้ว โว้ โคตรดีเลย มีเวลาให้ผมไหม โอ้โห โคตรดี ใจหมดเลย เก็บก่อนเด้อ มาดิว่าเร็วๆ เวลาใกล้จะหมดแล้ว โอ้ ชัดเจนเลย บลิส บลิส ผมรู้ชื่อมัน บลิส ใช่ 30 เอง แล้วก็เพิ่มไปก่อนแล้วกัน งั้นก็อบอุ่นให้เราอะ มา ไม่มี มีอันนี้นี่เปิดเลย ไม่รู้ว่ามืดไหมมืดแน่นอน ชึบ ไฟกระพริบไฟกระพริบอ้าเจ็บ แอบก่อน มาเลย ลัดเอ้ยไม่ใช่บิสดิ โอ้บิสไปแล้ว โอ้ ตู้หวานตู้ อยู่ไหน ผมควรเอาเวลามาเพิ่มนะเนี่ย ลูกแมน ไฟกระพริบ แอบ อุ้ยเพลงมาแล้ว ชิลมาก โอ้บิส บิส เฮ้ย กูจะตายมาแล้ว โอ้ช่วยด้วย พี่คะ โอ้ เกือบตายแล้ว เกิดการบิส ไม่มีอีก ไป
แต่การที่คนนี้เราเป็นการ
เปิด ตู้ งูงู
เนี่ย
เฮ้ยไฟกระพริบ
อารมณ์ดีน้องตายกันไม่มาเขา
บิส โอ้ เวลาจะหมดอยู่แล้ว
มันเลย
แล้ว22แล้ว
ที่คนต่างกัน ถามว่าว่า
โอ้ยเวลาอยู่นู้น
ห้องเหรียญวุฒิ
กูโดนลูกแมนแน่นอน
เออ
What you got the time
มาก็มันอยู่เขาบ้านไหน ก็ขึ้นไปที่แต่เทียนยงมันอยู่ไว้เนาะ
ฮะ The ลูกแมน again
มันเขามาอยู่ไว้เนาะ
when not look
ก็ในอีกก็ไล่เขาโลโลเลย
again at T is อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออกไปละข้ามดีกว่า
ลงให้ฟ้าแห้งๆบกมันนะ
ศพผมตาย
มา
มาเล่นอีกครั้ง มันจะเป็นยังไง
ไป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 เดี๋ยวแม่พาไปตัดผมไปเทาไปตัดผมมาไป
ไปดู อีกรอบ
我们这去剪头发了。
โอ้โห
กินเจนฮาษา กินเจนช้าช้ากะละขาขา
มาเริ่มใหม่ โหลด ending อีกแล้ว The back door ใช่ไหม The back door ไม่ ต้องไปเอากุญแจก่อน มันได้เงินมา10 บาท โง่ๆอ่ะ ไป
มาเนี่ย
ตัวคนรู้สึกแปลกๆไง ต่อไป1 นาที เฮ้ย สูตรดิ นั่นได้น้ำยาอย่างกับหู เออ กินแม่งเลยเฮีย เฮ้ น้ำยาเอียงวะ ดีชิบหาย เฮ้ย เสียงได้ชิบเปล่าวะ อย่ามาตอนนี้นะ
อันนี้มันซักผ้า มันไม่ใช่นะ มันน่าจะ สมมุติอะไรนะ
เฮ้ย ไฟกระพริบ แอบ เปิดอย่างนี้ก็ได้เหรอ อัจฉริยะ นี่ ในห้องมีสีเขียวอยู่อะ นาที 26 แล้ว เฮ้ย หากุญแจอย่างสบายๆ ในสุดก็เจอ แล้วก็ไปหากุญแจตาย ตู้วัดตู้ตู้อยู่ไหน ประตูดิ เฮ้ย เจอละ 1 นาที 31 โอเค ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย โอ้ย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ ตู้วัดตู้ตู้ อู้ ดิส เฮ้ย กูออกไปอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย กูโคตรกล้าเลยว่ะทุกคน ผมโคตรกล้าเลย ผมเลือกสีทาง ผมไปทางซ้ายดีกว่า ต้องหมอบด้วย จะมาไหมวะ กูกลัวมา มาปุ๊บนี่รู้เรื่อง โอ้ โคตรมืด 48 แล้ว เซเว่นดิ มาดิ ออกไป ตัดหน้าโง่ ตัดหน้าโง่ ชอบเซเว่นคนอื่น เฮ้ย ตู้วัด ตู้ ตู้ ไม่มา มาแล้ว เฮ้ย น้ำยาด่วนๆ น้ำยาด่วนๆ นี่ ถูกเอาไปทิ้ง โอ้ย เจ็บ ฮะ ดิส มา เปิดประตูมาโคตรนี่ ที่29ละ โคตรกล้าเลย8 วิแล้วไฟกระพริบไฟกระพริบ เสียงโอ้เวลาจะหมดแล้วหมดแล้ว ไม่อะ มันก็จะ ไอตัว เฮสมันก็จะบอกว่า แกไม่รอดแน่ เฮ้ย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 เดี๋ยวสิแปด ดูหมายักษ์ตายโอ้ โห เกือบตายแล้วไงมัน โอ้ เอาไหมวะ ไฟกระพริบแล้ว มาบลิส เปิดแล้ว ช่วยหวานช่วยช่วย โอ้ทุกคนเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว
อย่านะ
เดี๋ยวจะไป
เอาไป
เรียบร้อยก็ติดสถานะคิดเดอะ
เอาไป
แต่ไม่เป็นไร
มาลง
สถานะคิดเดอะ
เดี๋ยวใส่เตียวเข้ามา
เปิดได้ไว้ดูโง่ เออ
มาโน้ขยายใจ
แม่มันดึงหัวคิว
มามามากินมากิน
มามามา เปิดประตูดิโง่โง่ไอ้โง่เปิดประตู
มามาเตียว
ตัว
หัวมาแล้วแล้วใส่เตียวลูกมา
โง่โง่
โอ้เสียงงูก็
โอ้ยลัช ไม่ใช่นะ ถึงด้วย แล้ว
ไปไปใส่เตียว
โอ้ ช่วยด้วย พระเจ้าแม่ช่วย ว้า
ไปหา
เดี๋ยว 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 โอ้โห
เอากระเป๋าเจ้าแม่ไป
ไป
โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน กูแตกเพราะอย่าง ดูก่อน เฮสเหรอ บ๊ายบาย
กูก็ไม่เคยซื้อ กูก็มันขนาดใส่ถ้ากูไม่กูเสื้อ